เดินกลางๆเนี่ย <laughs> เอ้ยเป็นดังอบแอปอะดังก๊อบแก๊บแล้ว ดังก๊อบแก๊บแล้ว ใส่เดินครับไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้นะครับ
จะกล้าเดินไหม
เลือกมาคู่เลย เลือกมาใส่กับรองเท้า จะคู่นะครับ นี่ครับวิธีใส่ถุงเท้าใส่กับรองเท้านะครับให้พื้นนำดาวตรงนี้ให้อยู่กับหน้ารองเท้านะครับเพราะมันจะหนากว่า เพราะเผื่อรองเท้าเรามีเศษทรายเศษหินติดมานะครับ อันนี้ก็ใส่ครบสองข้างนะครับบ๊ายบายครับ นี่เราก็เข้าไปเลยครับ ตอนนี้ก็จะมีคิวเข้านะครับผม
พี่เขาไม่เอา
ครับ สองคนครับ ยื่นบัตรให้พนักงานนะครับเข้าเดินได้เลยนะครับ ครับ เราไม่ต้องไปเดินขอบๆครับ
หนาว
นี่ครับ
ไม่ฉลาด มาโจนมาก่อนโจนมาโจนมา
เสียวแวบครับเสียวแวบมันดังอบแอบอบแอบนะครับ มันดังอบแอบนะ
ลองดู ลองดูลองดู
អត់ហ៊ានទេខ្លាចចាញ់យាយទៀត
มันดังอบแอบมามันเสียวอ่ะ
ลองดูลอง
ណ៎ខ្ញុំបាច់តែខ្លាចដែរនេះ
นี่ครับเดินเลย
ได้เหรอ
แต่มันเสียวมันดังอบแอบอ่ะ
เสียวอ่ะ
เดินแล้วเดินแล้ว
ไม่ไหวอ่ะจะเป็นลม
นะครับ เวลาเดินมันเสียงจะดังอบแอบอบแอบนะ ก็เสียวมันแตกนะ ยืนเดินได้ ธรรมดาแล้วอย่ากระโดดนะครับ มาที่มาที่ยืนด้วยกันนี่มายืนที่มา
ตามันจะล้ม ปีไปยืนอยู่ตรงนี้
เนี่ยยืนตรงเนี้ยกลางๆเนี่ย กลางบานกระจกเนี่ย
จับอ่ะ
ไม่ยืนเลยคนไม่กล้าลงบานกระจกเลย
มันจะหลุด
ดูความสูงจากข้างล่างทวนจากข้างล่างครับ ครับโอ้วิวร้อยล้านครับวิวร้อยล้าน โอ้มันมี บึง เดินได้เลยครับไม่ต้องกลัวครับ เดินได้เลยเดินได้เลยเดินกลางๆมาเลยครับ ไปยืนอะไรขอบๆแล้วยืนกลางๆเดินกลางๆนี่
កូនឡើងខ្ញុំអ៊ំថត
និយាយដឹងនៅណានេះ
នេះអ៊ំមកជន់មក
មកដែរមកអូមកកាន់ទឹក
ยืนขอบๆนี่เดินกลางๆนี่
มา
เดินกลางๆนี่ <laughs> เอ้ยเป็นดังก๊อบแก๊บอะดังก๊อบแก๊บแล้วเหรอ ดังก๊อบแก๊บแล้ว
ไม่แตกอาบีบอกว่าไม่แตกไง
ไม่ก็ไม่แตกไง ไม่แตก อะไรผมไม่แตกก็คนกำลัง
เอา ก็ไม่แตกก็เดินดิ เดินเดิน
อืม
นี่มันจะแตกไอ้นั่นนะเท้า
อืม
นี่เขาจอดอยู่นี่
อืม โอ้ย นี่กระจกมันหนาขนาดนี้นี่ไหมนี่ มันหนา
แต่ไปโดดจองแต่ลุงจะกล้าโดดไหมลุงไม่ไปแล้วหาเลย
พอครับใจวิววิวครับ
มองไปข้างล่างมันวิววาวอะไรก็ไม่รู้
แบตก็จะหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนแบตกันก่อนนะครับ ไป นักท่องเที่ยวมา เราเที่ยวไปกันเยอะแยะเลยนะครับนักท่องเที่ยว เดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนแบตกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้เดินทะลุสะพานกระจกไปที่เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะไปชม ทางอื่นๆของวัดต่อไปเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันนี้เป็นทางออกจากสะพานนะครับ โอ้ข้างในจะเป็นทางสะพานกระจกนะครับ เดินตอนเดินก็เหมือนว่าจะไม่กลัวแต่พอได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยมันเสียวนะครับกลัวมันแตกนะครับ กลัวมันแตกแล้วจะตกลงไปนะครับ เป็นไงบ้างเดินสะพานกระจก
ไม่ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นนะกลัวเปล่า
เฮ้ยทางนี้ พี่ก็ ไอ้ทางเนี้ยพี่ดูด้วยเขาทำอะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้อ๋อหล่อพระไง
เหรอ ไอ้ตอนเรามาไม่มีเนาะ
เนี่ย จะหล่อองค์พระขึ้นมาอยู่บนนี้เนี่ย
ตอนเรามาไม่มีนะ
อันนี้นุนฐานพระอันนี้องค์พระเนี่ย ก็สร้างไปเรื่อยๆแหละจะกี่ปีแล้วมา ข้างล่างลงก็จะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ตอนเรามายังไม่ได้สร้างเนาะยังไม่มีนะเนี่ย
เนี่ย ข้างล่างเป็นแบบ วิหารที่เราทำบุญ
ช้างใหญ่
วัดเขาตะแบก
อันนี้จะเป็นองค์พระใหญ่ๆใช่ปะ
ตอนนั้นที่มายังเป็นปูนอยู่เลย ทางฉาบอยู่เลย
อันนี้จะช้างองค์พระใหญ่ๆเหรอ
ใช่อันนี้ฐานพระไม่เดินรอบๆเนี่ยจะเห็น อันนี้ด้านหลังน่าเป็นด้านหลัง องค์พระพระอาจารย์พระหันหน้าพระไปทางนู้น
ใหญ่มากเลยอะ
ใช่ไหม พุทธน่าเป็นองค์พระพุทธโสธรนี่ไง นี่ไง
ทางหน้าอยู่
แต่อันนี้คือข้างหน้า นี่คือข้างหน้าของพุทธโสธร
บลม
ข้างล่างกำลังหล่อยังไม่ประกอบให้เสร็จสมบูรณ์
บลมท่วมเลยอะ
นี่ แล้วต้องมาใส่สีทองอีก
แล้วอันนู้นอะ อันนู้นมัน
หลวงพ่อพุทธโสธร
อันนู้นมันเป็นอ่างน้ำเหรอ ทางเข้า
นะ
เป็นทางน้ำเหรอ
ใช่แท่งประปา น่าจะทำเป็นแท่งใช้สำหรับอยู่ในวัดนี่แหละ นี่ครับเดี๋ยวอีกไม่กี่ปีก็ คงจะเสร็จสมบูรณ์ เที่ยวมาพักตอนกัน
พอหมดมือจ้ะ พอหมดมือ
ว้าว
ก็แป๊บ
Abang tang lên tak tang lên chi tak chi.
พอลงมาจากสะพานกระจกแล้วครับ ก็มีทางออก ก็จะมีร้านขายของนะครับ
กินอะไรล่ะ กินอะไร
กินอะไรไหม น้ำมะพร้าวป่ะ กินน้ำมะพร้าวเนี่ย ให้สดชื่น เอา ลูกเท่าไหร่ครับ
ลูก35กับลูก30 ลูก35กับลูก30
เอาลูกละ30
สองลูกค่ะ
สองลูก สองลูก เปิด
เปิดแล้ว ไม่มีหลอดไม่มีหลอด
30ก็60แบงค์ร้อยถือไปก่อนถือไปก่อนถือกล้องอยู่ กินมะพร้าวครับจับตังด้วย จับตังใส่นี่
ไปลงได้แล้ว
เดี๋ยวนี้โอ้
ว่า
โหลำบากเนาะ
ดูดิลำบากก็โดดไปเลยนะ
เอาแมสลงดิ
อืม
นะครับจะกินมะพร้าวก็ลำบากครับ <laughs> ครับตอนนี้ก็มาพัก
มันรู้ใจ
หายเหนื่อยครับกินน้ำมะพร้าวครับ
ที่นี่ไม่เห็นมีห้องน้ำเลย มันมีห้องน้ำ
ครับ เที่ยวไปเดินผ่านกระจก
ไอ้ช้า เห็นไหม ท้องอีกคนเนี่ย ลูกโตแล้วท้องอีก ท้องโต ฉี่เดียวชุดกับ
ไปครับตอนนี้ก็พักกินน้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยครับเดี๋ยวเดินทาง กันต่อเลยนะครับว่าข้างล่างเขามีอะไรกันบ้าง ทางทิ้งขยะข้างกำแพงวัดด้วยขาดปรับพื้นปรับ500 บาททันที
ไปกินข้างล่างใช่ไหม
โอ้ดูดีๆครับ ไม่ ตกบันได มันยังอร่อย จะตัดภาพไปถึงข้างล่างเลยนะครับนี่มันทางบันได กองไหนซุ่มห้องซุ่ม
ของ แต่ไม่ได้ปิดกล่องนะคนอื่นเขาเห็นไง เขาก็บอก
ยังไม่ถึงข้างล่างเลยนะครับ ทาง ห้ามนั่ง กดที่ห้ามสไลด์นั่งและสไลด์ลงบันไดนะครับแล้วก็ ห้ามโหน ถ้าเจอก็จะปรับ 2,000 บาทนะครับ อันตรายด้วย แถมยังเสียตังค์อีกนะครับอย่าไปทำนะครับ เดินก็เดินปกตินะครับผม
เดินไม่ไหว น้องไม่อยากเดินละ
อยากอุ้ม
อืม
อยากอุ้มขี้คอ
อยากให้อุ้มแล้วมันเมื่อยแล้ว พ่อก็ไม่ไหวละ พ่อก็เมื่อย
ตอนนี้ใกล้ถึง ชั้นล่างแล้วนะครับ เดินอีก นิดนึง ที่ทางที่ลงมาโอ้ชันมากเลย ครับ
โอ้มันอย่านั่นมันร้องไห้มันอย่าโหน
โหน
เออนั่นน่ะมันอย่าโหนแบบสไลด์ลื่นให้พ่อมันจับโหนอ่ะ มันน่ะไม่ยอมนะเห็นไหม
มันเคยเล่นไง
เออมันไม่ยอมนะพอมันอุ้มมันไม่ให้อุ้ม มันให้โหนนั่นน่ะให้มันน่ะนะดูนะน่ะทำอย่างนั้นไม่เงียบให้ไหมนะ
อยากจะเล่น
เออ มันเคยทำนั่นแหละเด็กมันชอบทำอยู่โรงเรียนใช่ไหม น่ะมันไม่ไปป่ะ เนี่ยคืนนี้เราไปสไลด์ลื่นตูดไปเรื่อยๆ
ตอนนี้ใกล้ถึงพื้นด้านล่างแล้วนะครับ นิดนึง นี่ครับข้างบนนี่คือสะพานกระจกครับที่เดินไม่ใช่สิ อันนี้ทางปูนครับทางขึ้นไปสะพานกระจก อันนั้นเป็นทางปูนนะครับ ขาอ่อนเลย <laughs> ถึงล่างอ่ะ อันนี้เป็นสะพานปูนไปสะพานกระจก กระจกก็จะอยู่ฝั่งนู้นข้างบนนะครับ ทางออก เดี๋ยว ผมจะไปหาที่พักก่อนนะ
เนี่ย สามวัดยังไม่เสร็จเลยยังเยอะแยะไปหมดเลยวัดตะแบก
ก็ต้องรอหลอมอะไรอีกไม่เสร็จง่ายๆหรอก
ตั้งนี่ก็ล้อมอยู่เนี่ยยังล้อมพระใหญ่ พระองค์ใหญ่ยังไม่เสร็จ ข้างหน้าก็พระองค์ใหญ่
สูบบุหรี่อ่ะเฮ้ยพูดไปได้ออก
รู้แล้ว นู่นไปดูทางนู้น
ครับตอนนี้เราก็จะมาทำบุญ โสธรกันนะครับ เสร็จ กับหัว สาธุขอทุกโชคลาภ
แวะร่วมบุญกันก่อนค่ะ
เงินทองนำมาเทมา ขอ
บุญหล่อพระนะคะ
ทุกบทโศก
หล่อหลวงพ่อโสธรนะคะ
ขอโรคภัย
แวะบุญกันก่อนนะคะ
ขอแคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวง ขอมีเงินทองไหลมาเทมา ขอหมดหนี้หมดสินด้วยเถิดสาธุครับอธิษฐานเรียบร้อยครับ
วันนี้วันดีนะคะ
วันนี้ผมก็ปักวันนี้เลยนะครับนี่
วันลอยกระทงนะคะทำบุญกันก่อนนะคะ บุญหล่อพระค่ะหล่อหลวงพ่อโสธรได้เลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วครับ ทำเสร็จแล้วเราก็เดินทางกันต่อเลยนะครับ เราก็มาทำบุญด้วยกันนะครับ
บาท2 บาทใส่ตู้ได้เลยนะคะ
นี่เป็นมือพระหัตถ์ หลวงพ่อโสธร มือ
หลวงพ่อโสธร
นี่มีรถเคนน้อยเลยไหมเฮ้ยอะไรรถเคนน้อย
ไหน
นี่รถเคนน้อย
อันนี้เขายกสำหรับของนั่นนะมั้ง คือของที่จำเป็น
รถเคนน้อย
รถเข็นเยอะแยะ
ใช้ในพื้นที่คับแคบ นี่แล้วก็ใกล้ถึงทางออกแล้วนะครับ ข้างล่างมีห้องน้ำอีกครับห้องน้ำข้างล่าง
ที่ได้ที่เท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
ทันที่เท่าไหร่
6
ทันที่6 6 กับ 15 6 กับ
1
15
1 5 6
6 กับ 15พี่เอา91นะ
เอาไปดิ
หนูให้พี่จับเอาไงเอา91
ได้ก็ได้ ตอนนี้มาถึงทางออกแล้วนะครับทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้ ก่อนหน้านี้ ถึงทางออกแล้ว หอบเลย มีรูปด้วยนะครับนี่รูป ใครเอ่ย ใส่กรอบไปเรียบร้อย
เนี่ยที่มันการถูกอยู่ที่ไหนเนี่ยชื่อที่นี่ไปจูดข้างบน
ตอนนี้แล้วก็ถึงทางออกแล้วนะครับ ต่อไปละ ก็จะมาเสี่ยงโชคกัน มาเสี่ยงโชคกันนะครับ
มาเนี่ย30นะคะ
30มีจ้า
คลิปเที่ยววัดเขาตะแบวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เดี๋ยวหนูไปดูนั่นก่อนนะ
คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ